สวัสดีครับนี่ช่องบีบีอั่งเปานะครับ
ลูกแรกของปีครับ
ลูกแรกของพี่เพิ่งเคยกิน
ทุเรียนพันธุ์กระดุมนะคะเพื่อนๆ
ถอยถอย
หอมอ่ะฝุ่นจะตก
หุ่นบ้านพี่เปาจะตกอีกแล้ว
บ้านพี่เปาฝุ่นจะตกไม่ใช่
เบาถอยมีด
ฝนบ้านพี่เปาจะตก
โอ้โห
บ้านพี่เปาฝุ่นจะตก
โอเค
อันนี้ลูกของน้อง
ไม่มีฟันกินได้ไหม
นี่ กินได้ ไม่มีจะกินได้
เอากินยังไง เคี้ยวอีกฝั่ง
นี่ตรงนี้ก็เคี้ยวได้หก
มีดมันไม่คม มีดบอกคม
เอา
ถอยถอยโอ้
ยะอูอูอูยะอู
มีดอะไรปึ๊บ
ตรงนี้เขาก็บอกมาให้แล้ว
ที่พี่เปานี่คือหวัดลงคอนะคะเพื่อนๆ
ครับ
แต่ไม่มีไข้
ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีขี้มูก
นอกจากไอ
ไอตอนกลางคืนนะครับ ตอนนี้เขางดขนม อ่างดขนม อย่างเดียว
โอ้เละหมดเลยเธอ อ่อน
นิ่มๆอร่อยนะ
ลูกนี้สองร้อยสี่สิบบาท
อืมอืมดูเปลือกเลย
อืม
อ่อน
แซ่บแซ่บมาก
นะ
ว่าลูกนี้นะคะ
มันอ่อนหมดเลยว่ะ
ยังไงครับ
อยากกินไปกินพรุ่งนี้อะ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
ของพี่เป่า
อ้าว
งั้น
เปิดแฟลชนะครับ
พันกระดุมมาเลยแซ่บแซ่บ
คลิปยาวไง
อืมกินยาวกดติดตามเยอะๆ
นี่เราหันไม่เข้า
สีเยิ้มๆ
กินอันนี้ให้หมดก่อน อย่าไปกิน
กินทีละเม็ดไงลูก
วางเฉยๆ
วิ่งเบลกระดาษอยู่ในร้านมา
แซ่บแซ่บแซ่บคือกันไหมนี่
กินทีละเม็ดเอาลูก เอาหนึ่งเม็ดออกมา แม่จะสอน อ่า ดึงออกมาหนึ่งเม็ดโอเค
อันนี้คือไม่มีแล้ว
มีอยู่
เมื่อกี้ก็อยากกินเห็นพี่เปากิน
นี่ไงได้บ่
หอมเนื้อ
มันเหมือนมันเหมือนช้างเลยอะป๊า
อืม เนื้อจะไม่อยากให้หมอนทอง
นวลนวลหน่อย
เหมือนกล้วยอะ
อืม กินไปลูก
เหมือนที่เราไปกินที่ระยองอะลูก
อันที่สอง
อะปิดแฟลชให้
ผู้ใดไม่กินทุเรียนถือว่าพลาด
ใช่เม็ดกระดุมอร่อย
ยิ่งหมอนทองยิ่งเนื้อเยอะเลย
อืม อันนี้ยิ่งน้อยหน่อย
หอมหอม
นี่เดี๋ยวค่อยแกะ โอ้นี่โดน
หอมแต่อร่อย
โดนเม็ดอ้นได้เม็ดอยู่
ของน้อง
ถึงเวลาเพาะพันธุ์ทุเรียนอีกแล้ว
โอ๊ย
ของเก่าตายยังไม่หมดเลย ของใหม่จะมาตายพร้อม
อืมครับ เพื่อนๆ ช่วงนี้หน้าทุเรียน
อร่อยอ่ะ
ใช่ครับมือละร้อยแปดสิบร้อยอะไร
ปักกล้วยกล้วยอีกแล้ว
กินโชว์เพื่อนหน่อยครับ แม่จะปิดคลิปได้ปะมาดูครับปากพี่เปาเห็นได้
กินเยอะขนาดนี้ยังไม่รู้หรอก
ว่ามันแซ่บแม่นบ่
ไปหาซื้อมาได้นะคะไปแล้วครับ
ตัวนี้อยู่น้ำน้ำ
เอาบ๊ายบาย สวัสดีครับ
กินเยอะระวังร้อนใน
น้ำอยู่นู่นลูก